สวัสดีครับ ผมโบ๊ทสาโรจน์ สอแสงทองการช่างครับ วันนี้นะครับอยู่กับรายการ Top ไฟ สำหรับคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับบริษัทสอแสงทองการช่าง เรามีรับประกันหลังการขายให้ หนึ่ง ปีเต็ม ท่านสามารถ add ไลน์ติดต่อเข้ามา เราจะมีแอดมินคอยดูแลให้ครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดอยากแนะนำติชม สามารถติดต่อโดยตรงถึงผู้บริหาร โดยการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ เรามีพนักงานมากกว่า หนึ่งร้อย คนที่คอยดูแลลูกค้าทุกท่านครับ และตรงนี้คือศูนย์อบรมพนักงาน เราจะมีวิทยากรมาคอยให้การอบรมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้บริการของเราออกมาดีที่สุดครับ เรามีตัวอย่างการต่อเติมบ้านเป็นวิดีโอมากกว่า หนึ่งพัน วิดีโอ คุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูตัวอย่างในการต่อเติมบ้านแบบที่ท่านสนใจได้เลยตอนนี้ครับ นะครับ รายการ Top ไฟว์ วันนี้จะพามาดูบ้านร้างสร้างรายได้นะครับ ห้า หลังที่ผมจะนำเสนอนะครับ ซึ่งเจ้า ห้า หลังตรงนี้คุณผู้ชมจะเป็นผลงานเกี่ยวกับที่แบบเรารู้สึกว่ามันร้างจริงอ่ะแล้วก็ renovate ยากมากๆนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูกันว่าทั้งหมดเนี่ยห้าหลังเนี่ยมีผลงานอะไรกันบ้าง ก็รวบรวมกันมาอยู่ในคลิปเดียวเลยนะครับ แต่ก่อนจะไปดูเนี่ยต้องบอกว่าวันนี้นะครับผมเพิ่งหายป่วยนะ เนื่องจากก็ติดเชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ เอ นะครับ ต้องบอกว่า เป็นเชื้อไวรัสที่แพร่ระบาดได้ง่ายมากเนาะ แล้วผมเองก็เป็นคนที่ทำงานคลุกคลีกับพนักงานนะครับ เป็นร้อยคน แล้วก็ไหนจะเป็นช่างอีก เป็นผู้รับเหมาอีกนะครับ เข้าไปดูงาน onsite เข้าไปตรวจงาน เข้าไปถ่ายคอนเทนต์นะครับ ก็รับเชื้อมา แล้วก็เป็นคนที่พักผ่อนน้อยด้วยนะครับ ก็ป่วยง่ายเนาะ ใครที่กำลังทำงานหนักๆเหมือนผมก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเรามาเริ่มกันหลังแรกเลยนะครับ เจ้าหลังแรกตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นผลงานที่เราไปทำการซื้อจากบ้านร้างมานะครับ ซึ่งเป็นซื้อจากบังคับคดีเนาะ ก็ต้องบอกว่า บังคับคดีเนี่ยเป็นอะไรที่หินที่สุดแล้วนะ เพราะว่าเราไม่สามารถเข้าไปดูในบ้านได้นะครับ ตอนที่เราจะไปประมูลเนี่ยเราก็ไปดูเฉพาะหน้าบ้านนะครับ ซึ่งบริเวณหน้าบ้านตรงนี้คุณผู้ชม จะเป็นงานที่แบบ บ้านมีคนอยู่ แล้วก็ต้องบอกว่าภายในเนี่ยเราก็ไม่กล้าขอเข้าไปดูเนาะ เพราะว่าคนที่จะโดนยึดบ้านเนี่ยเขาก็ไม่อยากให้เข้าไปดูอยู่แล้วนะครับ ซึ่งหลังจากที่ซื้อเสร็จแล้วคุณผู้ชม ต้องบอกว่าขยะในบ้านเนี่ยเยอะมากนะครับ แล้วก็มีเสื้อผ้ามีอะไรกองเต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าหน้าบ้านเนี่ยก็พื้นโรงจอดรถเนี่ยทรุดนะครับ ทรุดมาต้องบอกถ้ามองจากสายตาต้องบอกว่าเป็นคืบอะนะครับ น่าจะมี สิบห้า เซนขึ้นไป แล้วก็ส่วนหลังบ้านนี่ก็คือห้องครัวนี่ก็แทบดูไม่ได้เลยนะ สกปรกมากๆ ก็แอบนึกในใจว่านี่หรือที่เขาอยู่จริงๆ เพราะว่าตอนที่เราซื้อเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไปเจรจาไกล่เกลี่ยกับผู้อยู่อาศัยเดิมนะครับ แล้วก็ผมก็เหมือนเดิมนั่นแหละ ด้วยความมีน้ำใจนะครับ แล้วก็สงสารด้วยเนาะ แล้วก็ให้เป็นเงินค่าขวัญถุงนะครับ ให้เขาแบบ ทำการย้ายออกโดยละมุนละม่อมไม่ต้องทะเลาะกันนะครับท่านเจ้าของบ้านหลังเก่าก็โอเค happy กันไปนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันหลังที่หนึ่งเป็นไงกันบ้างครับเชิญครับ หลังคาด้านบนนะครับเดิมทีมีอยู่แล้วแผ่นใสที่ยื่นออกมาแบบนี้เลยรั้วออกมาเห็นไหมเลยรั้วออกมาเดี๋ยวเราทำการตัดทิ้งนะครับแล้วก็เก็บสีใช้โครงเดิมนะครับสีตัวบ้านภายนอก เดี๋ยวเราจะทาใหม่ทั้งหมดเลยนะทาใหม่เก็บรายละเอียดใหม่ทั้งหมดเลยคุณผู้ชมตรงนี้เราผมจะคุมโทนแค่สองสีพอนะครับเป็นเป็นแบบโทนเดียวก็คือน่าจะเอาเป็นแบบสีครีมนะครับแล้วก็น้ำตาลเข้มอะไรประมาณนี้พื้นตรงนี้ทั้งหมดคุณผู้ชมกองขยะตรงนี้ ตรงนี้ยังไม่ตกใจคุณผู้ชมอันนี้แค่ออเดิร์ฟออเดิร์ฟนะแค่ออเดิร์ฟออเดิร์ฟที่ผมย้ำพื้นตรงนี้คุณผู้ชมปัญหาคือตรงนี้ที่ผมเคยพูดไปแล้วหลายต่อหลายครั้ง นะครับพื้นเนี่ยมันทรุดคุณผู้ชมแตกเนี่ยนะครับทรุดลงไปประมาณสักสิบห้าเซนได้นี่คุณผู้ชมดูได้เลยใกล้ๆสิบห้าเซนประตูนี่ต้องบอกว่าฝืดนิดนึง นี่ต้องบอกดันไม่ไปนะคนเดียวดันแทบไม่ไปฝืดมากนะครับประตูตรงนี้เดี๋ยวเราแก้ใหม่เมื่อเข้ามาด้านในคุณผู้ชม ต้องบอกว่าผนังทั้งหมดเลยนะครับมีการเจาะรูเจาะอะไรไว้เยอะแยะมากมายเลยนะตรงนี้แก้ไม่ยากแก้ไม่ยากนะครับเดี๋ยวเราทำการตัดน็อตออกแล้วก็ทำการโป๊ skim ขัดใหม่นะทุกจุดที่เจาะนี่แก้ได้หมดเลยนะครับเดินมาตรงนี้คุณผู้ชม ห้องตรงนี้โอ้โหไงอันนี้คือเสื้อผ้านะครับที่เขาเหลือให้เราตรงนี้คุณผู้ชมแถบตรงนี้นะครับสังเกตนะที่ผมส่องไฟอยู่ตรงนี้ผมจะทำการรื้อปลั๊กไฟออกรื้อชั้นวางออกนะครับชั้นวางข้างบนนี้ผมก็รื้อออก นี่ตรงนี้รื้อออกหมดเลยหน้าต่างนะครับนี่เลยติดเป็นลูกกรงลูกอะไรพวกนี้ตาคงตาข่ายเดี๋ยวเราแกะออกหมดนะครับประตูดูสภาพประตูก่อนนี่ประตูเป็นไงโอ้โห เชื้อราเต็มไปหมดเลยนะครับประตูนี้ renovate ได้นะใครบอกว่าทิ้งนี่เสียดายมากนะครับเดี๋ยวเราจะทำการขัดแล้วก็ทำการทารองพื้นกันเชื้อราแล้วค่อยทาสีจริงด้านนอกต้องบอกว่า สุดๆตรงนี้นะครับสกปรกมากนะครับตรงนี้เดี๋ยวเราทำการทาสีใหม่นะครับเก็บกวาดเรียบร้อยนะครับกระเบื้องเคาน์เตอร์กระเบื้องพื้นรื้อปูใหม่ทั้งหมดนะครับจำสภาพเดิมอันนี้เอาไว้นะเดี๋ยวตอน renovate เนี่ยจะมีความต่างอย่างแน่นอนตอนนี้นะครับผมก็อยู่ด้านในแล้วนะครับนี่ชักโครงชักโครกนะครับไปหมดแล้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเอาไฟเคลียร์หน่อยนะครับ เฮ้ย โอ้ยตกใจนะครับนึกว่า soft close นะครับนี่ฝาชักโครกนะครับไปหมดแล้วนะครับอุปกรณ์มาดูใกล้ๆฮะ อุปกรณ์พวกนี้นะครับพวกสะดืออ่างอะไรพวกนี้นะครับผมบอกให้เลยว่านะถ้าซื้อใหม่เนี่ยชุดหนึ่งก็เกือบพันนะครับตรงนี้ฝาฝาชักโครกก็ไปแล้วนะครับเนาะไม่มีปุ่มกดไม่มีอะไรแล้วนะครับใช้ระบบมือดึงเอาอย่างเดียวเอามือล้วงลงไปดึงนะซึ่งทั้งหมดนี้นะครับผมบอกให้เลยว่าถ้าซื้ออุปกรณ์ใหม่ทั้งหมดเนี่ยเกือบพันโดยประมาณนะแต่ถ้าซื้อสุขภัณฑ์ใหม่นะครับประมาณ สองพัน กว่าบาทยี่ห้อ standard ด้วยนะผมแนะนำเปลี่ยนสุขภัณฑ์ง่ายกว่าซื้ออุปกรณ์มาเปลี่ยนนะครับถ้าเป็นสภาพนี้นะต้องบอกว่าเริ่มตั้งแต่บันไดเลยนะครับบันไดนี่ผมคิดว่าเจ้าของบ้านเดิมน่าจะทาสีเองนะครับดูจากสภาพแล้วนะครับสีนี่ย้อยหยดเต็มไปหมดเลยห้องนี้เป็นห้องนอนใหญ่ master bedroom ต้องบอกว่าเตียงตรงนี้เนี่ยเอาไปทำอะไรต่อไม่ได้แล้วนะครับทางเดียวคือขนทิ้งแต่เจ้าของเดิมก็จะขนไม่ไหวนะครับแอร์เขาขนไปหมดแล้วเนาะหน้าต่างนะครับไม่มีเหล็กดัดไม่มีอะไรเดี๋ยวเรา renovate ใหม่แต่สิ่งหนึ่งที่ไฮไลท์คือนี่เลย กรงนกนะครับนี่มีกรงนกให้ด้วยในห้องนอนนะครับห้องนี้ แอบตกใจไหมแต่ผมแต่ผมมาเห็นสองรอบแล้วผมไม่ค่อยตกใจแรกๆผมตกใจเลยนะกองเสื้อผ้าตรงนี้คุณผู้ชมต้องบอกว่าเราเนี่ยยังเห็นเสื้อผ้าแต่ละตัวเนี่ยสภาพก็ยังใช้ได้อยู่นะและต่อมานะครับเดี๋ยวจะพาไปอีกห้องหนึ่งเป็นห้องนอนสุดท้ายแล้วห้องนอนนี้ต้องบอกให้เลยว่า เยอะเหมือนกัน นะฮะตรงนี้ก็เป็นฟูกที่นอนนะครับฟูกที่นอนก็ตามสภาพเลยนะครับข้าวของตรงนี้เต็มไปหมดเลยคุณผู้ชมโอเคประมาณนี้แล้วกันคุณผู้ชม จบหลังที่หนึ่งไปแล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปเรามาเริ่มหลังที่สองกันหลังที่สองนี้ต้องบอกให้เลยว่าเป็นคลิปเปลี่ยนชีวิตผมจริงๆซึ่งเป็นคลิปแรกเลยนะครับที่ผมทำการถ่ายทอดเอ่อเกี่ยวกับการซื้อบ้านจากกรมบังคับคดีนะซึ่งเราทำเป็นรายการบ้านร้างสร้างรายได้นี่แหละซึ่งคลิปนี้มียอดวิวถึงหนึ่งล้านวิวโอ้โหผมนี่แบบดีใจมากๆนะครับซึ่งเจ้าคลิปนี้เนี่ยเป็นการ renovate ทาวน์โฮมหลังมุมนะซึ่งเป็นบ้านร้างที่แบบไม่มีคนอยู่จริงๆแล้วก็ซื้อจากบังคับคดีด้วยนะครับบ้านหลังนี้เนี่ยต้นไม้ปกคลุมเต็มไปหมดเลยทีแรกเราก็นึกในใจว่า เราเนี่ยจะแก้ปัญหายังไงดีเกี่ยวกับภายในบ้านเรามาลุ้นกันว่าในบ้านเนี่ยมีอะไรเสียหายบ้างแต่คุณผู้ชมเชื่อไหมว่า คลิปนี้เนี่ยที่เป็นไวรัลเพราะว่าผมเนี่ยได้ให้ไอเดียการแก้ปัญหาภายในบ้านไปแบบง่ายๆแล้วก็รู้สึกว่ามันทำได้จริงแล้วก็ใช้งบประมาณไม่เยอะด้วยนะครับซึ่งยอดล้านวิวตรงนี้เนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเชิญรับชมได้เลยครับ ผมก็ไปประมูลได้มาหลังนี้นะครับซึ่งตอนประมูลเนี่ยก็มีคนมาแย่งด้วยนะมีคนมาแย่งไล่ราคาไล่ราคาไล่ราคานะครับจนผมรู้สึกว่าผมต้องได้เท่านั้นนะครับผมก็สู้ตายเลยครับสู้ตายยกยกสู้ยกสู้นะครับอันนี้เป็นบ้านร้างเลยไม่มีคนอยู่นะครับดูจากต้นไม้ดูจากอะไรแล้วก็ดูจากสิ่งของแล้วคนไม่น่าจะอยู่ได้แล้วหน้าบ้านตรงนี้ผมดูแล้วต้นไม้นี่ต้องเอาออกแน่นอนนะครับต้นไม้เอาออกนะในส่วนของต้นไม้ตรงนี้เอาออกไม่ยากเดี๋ยวให้คนงานมาวันเดียวจบแล้วแล้วก็รถหกล้อคันหนึ่งขนไปจบเลยแต่ปัญหาคือนี่รั้วรั้วพวกนี้มันเป็นเหล็กกล่องแล้วบางมากคุณผู้ชมมาดูใกล้ นี่บางมากคือแบบเคาะที่รู้เลยอ่ะคือแบบเหล็กแบบบางอ่ะแล้วคุณดูข้างล่างสิพอเหล็กบางเมื่อโดนสนิมเนี่ยมันเป็นแผ่นเนี่ยมันหลุดแบบหลุดเดี๋ยวดู ตรงนี้คือส่วนที่ยากที่สุดเลยคุณผู้ชมอยากจะให้มาดูตรงนี้นะครับส่วนมากจะเกิดปัญหากันหมดก็คือพื้นตรงนี้มันเป็นรูอ้าวตรงนี้ตากล้องมามาถ่ายตรงนี้อุ้ยอะไรทิ่มขาตรงนี้ต้องระวังเลยนะครับมันมีพวกลวดหนามไม่ไม่ไม่ใช่ลวดหนามหนามต้นไม้ตรงนี้เห็นว่าเป็นโพรงเลยนะครับคุณดูสิมันมันทรุดลงไปลึกมากเลยผมจะตลับเมตรแหย่ให้ดู ทรุดลงไปประมาณยี่สิบเซน แต่สงสารตากล้องอ่ะตากล้องเดินได้ไหมมาตรงนี้หน่อยมาต้องบอกว่าป่าเป็นป่าเลยคุณผู้ชม คุณผู้ชมดู โอ้โหเอาตากล้องสู้เว้ยตากล้องสู้ชีวิตอ่ะผมก็ต้องสู้ชีวิตเหมือนกันเว้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยร้องแล้วเว้ยร้องแล้วเว้ยตากล้องระวังลูกอ่ะนี่เข้าไปข้างในนี่เป็นโพรงเลยคุณผู้ชมนะครับตรงนี้เนี่ยต้องบอกให้เลยว่าเราจะต้องค่อยๆตัดแล้วค่อยๆไล่เข้าไปนะครับเข้ามาด้านในคุณผู้ชมโหด้านในนี่ต้องบอกว่า hardcore มากๆเพราะอะไร เพราะว่าตอนที่ผมมาดูหน้าบ้านเนี่ยผมไม่ได้เข้ามาในบ้านไงเพราะว่าผมไม่มีสิทธิ์ผมไม่ได้เป็นเจ้าของตอนนี้ผมเป็นเจ้าของแล้วผมเข้ามาในบ้านแล้วปัญหามันคือนี่เลยครับพื้นกระเบื้องมันระเบิดหมดเลยอ่ะคุณผู้ชมทั้งหลังเลยเป็นโดมิโนเลยอันนี้เห็นชัดเลยคุณผู้ชมนี่ นี่เห็นนะ เห็นไหมเป็นโพรงเลยดูใกล้ๆนะนี่เป็นโพรงเลยโอ้โหขออนุญาตเหยียบใช้เท้าเหยียบนี่ตรงนี้ก็ระเบิดนะครับ นี่ก็ระเบิดเนี่ยเกี่ยวแล้วดึงขึ้นมาได้เลยเนี่ยเนี่ย เห็นไหมเดินเตะนี่เท้าเปิดเลยนะอ่ะมองขึ้นไปข้างบนเห็นฝ้าไหม ฝ้าตรงนี้เป็นคราบน้ำตรงนี้น่าจะซึมจากห้องน้ำเพราะห้องน้ำอยู่บริเวณตรงนี้ของตัวบ้านนะครับตรงนี้เป็นคราบน้ำนะเนี่ยอย่างที่ผมบอกคุณคุณดูดิเนี่ยสีลอกมาเป็นแผ่นเลยเป็นแผ่น โอ้โหอันนี้ต้องบอกว่าความชื้นเยอะนะนี่เวลาคุณทาสีคุณต้องเอาดีๆนะไม่ใช่คุณไปทาทับเลยนะถ้าทาทับสีใหม่ของคุณมันจะไปเกาะสีเก่าสีเก่ามันไม่อยู่แล้วอ่ะมันก็หลุดอ่ะเห็นไหมฮะพื้นบันไดตรงนี้ปลวกกินแล้วดูยังไงตรงนี้ครับ <laughs> ถ้าปลวกกิน นี่มันจะเป็นรอยตรงนี้อาจจะเห็นได้ชัดหน่อยตรงนี้ครับ ตรงนี้จะเป็นที่ปลวกกินเลยนะ นี่นี่นี่ปลวกนี่นี่ดูใกล้ดูใกล้ปลวกกำลังวิ่งเลย อุ้ยน้องน้องเขาเรียกว่าน้อน น้อนกำลังอร่อยเลยนะน้อนเนี่ยกลัวอย่างเดียวแหละเหยียบเหยียบเสร็จแล้วพรวดลงไปข้างล่างนะฮะต้องระวัง จบหลังหนึ่งล้านวิวไปแล้วนะครับก็คือต้องบอกว่าคลิปนั้นเนี่ยก็แก้ไขกันไปพอสมควรเลยต่อมานะครับเราไปดูหลังที่สามกันซึ่งเจ้าหลังที่สามเนี่ยนะครับจะเป็นบ้านที่เขาบอกว่ามีกระถางธูปอยู่หน้าบ้านนะใครจำมันได้เนาะเป็นบ้านหลังที่ท่านเจ้าของบ้านหลังเดิมเนี่ยไม่ยอมย้ายออกนะครับก็คือคนเนี่ยออกไปแล้วคุณผู้ชมแต่ข้าวของเครื่องใช้ในบ้านเนี่ยไม่ยอมย้ายออกเลยตู้เสื้อผ้าสองตู้เสื้อผ้านี่ต้องบอกว่าเยอะกว่าหลังแรกอีกนะครับแล้วก็โซฟงโซฟาอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับไม่ยอมย้ายออกทางเราเนี่ยก็ไม่กล้าที่จะไปขนออกคุณผู้ชมซึ่งถ้าไปขนออกแล้วนะครับเราจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นคดีความนะเนื่องจากเป็นการลักทรัพย์นะครับเพราะว่าทรัพย์สินเหล่านั้นเนี่ยไม่ใช่ทรัพย์สินของเรานะเราประมูลบ้านได้ก็จริงนะครับแต่ทรัพย์สินในบ้านไม่ใช่ของเราดังนั้นใครที่ประมูลบ้านได้นะครับคุณควรที่จะถ่ายรูปเก็บเอาไว้หรือถ้าคุณจะขนของออกเนี่ยคุณควรที่จะขนแล้วเอาไปเก็บไว้ในที่ที่มันดีๆเวลาเจ้าของบ้านหลังเดิมเขามาเอาคืนแล้วเนี่ยคุณจะได้คืนเขาได้นะครับ ในกรณีนี้ของมันเยอะเกินไปผมไม่สามารถขนเอาไปไว้ที่ใดที่หนึ่งหรือผมไม่มีโกดังเก็บแล้วต่อให้เก็บก็ไม่กล้าเอามาเก็บที่บ้านเพราะว่ามันเป็นข้าวของที่แบบน่ากลัวมากคุณผู้ชมมันเก่ามากเราจึงให้ทางเจ้าหน้าที่นะครับทำการเข้าไปประมูลทรัพย์สินข้างในสุดท้ายแล้วนะครับเจ้าหน้าที่ก็ไปช่วยคุยกับเจ้าของเดิมนะจนเจ้าของเดิมยอมขนย้ายทรัพย์สินออกไปซึ่งระยะเวลากว่าจะขนย้ายเนี่ยหกเจ็ดเดือนนะครับแล้วหลังนี้รีโนเวทอีกประมาณสัก สามสี่ เดือนก็เอาง่ายๆคุณผู้ชมเกือบเกือบปีอะหลังนี้นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าหลังนี้เนี่ยก็ยังขายไม่ออกนะคุณผู้ชมซึ่งเอ่อเราหมดต้นทุนไปกับการ รีโนเวทนะครับหมดต้นทุนไปเรื่องของระยะเวลาที่ต้องรอคอยใครที่จะกู้มา ซื้อบังคับคดีเนี่ยคิดให้ดีคิดให้หนักเลยคลิปนี้เป็นอุทาหรณ์เชิญรับชมครับ แต่ปัญหาคือตรงนี้มันมีบ่อน้ำ ซึ่งบ่อน้ำตรงนี้ต้องบอกให้เลยว่าเป็นบ่อน้ำที่ จัดการค่อนข้างยากเนาะและเราเนี่ยนะครับไม่อยากได้บ่อน้ำแล้วเราอยากจะได้จอดรถยนต์สองคันก็คือจอดในบ้านสองคันนึกภาพออกเนาะคืออันเนี้ยเป็นอารมณ์เหมือนแบบเป็นทาวน์เฮาส์สองห้องคู่เนี่ยหรือที่เรียกว่าบ้านแฝดก็ได้อะไรประมาณเนี้ยนะครับแต่ผมเรียกว่าทาวน์เฮาส์สองห้องคู่แล้วกันจอดรถตรงนี้ได้หนึ่งคันอยู่แล้วแต่ตรงที่มันเป็นบ่อน้ำตรงนี้ผมจะทำประตูให้ขับไปจอดได้อีกคันหนึ่งดังนั้นเนี่ยพวกหินต่างๆที่เป็นน้ำตกอะไรพวกนี้รื้อออกหมดเลยแล้วก็ต่อมาเข้ามาด้านใน ด้านในนี้โซฟายังอยู่ สรุปว่าเขาไม่ขนไปแต่ว่าหมายจากบังคับคดีเนี่ยที่เราเคยติดไว้เนี่ยถ้าใครจำกันได้นะนี่หมายจากบังคับคดีนะครับก็ยังอยู่นะครับประมาณนี้เนาะก็เอาเป็นว่าตรงนี้เราแจ้งกับเจ้าหน้าที่แล้วว่าเจ้าของเนี่ยขนไปหมดแล้วคือตรงนี้ก็ไม่ได้เอาละก็ยังมีโซฟาอยู่ตู้ตรงนี้เดิมทีมีตู้มีอะไรอยู่เขาขนไปหมดเลยเหลือแต่ขยะให้เราเราก็โอเคนะเดี๋ยวเราขนขยะเองอะไรเองก็คือจบนะครับตรงนี้โต๊ะกินข้าวโอ้โหโต๊ะกินข้าววันนั้นสวยมากเลยคุณผู้ชมนะฮะก็ต้องบอกว่าเขาก็เอาไปหมดตู้ ตั้งตรงนี้เราก็โอเคจบ happy แล้วเราจะได้ดำเนินการต่อได้ถูกว่าเราควรทำยังไงแต่ความยากคือนี่เลยฝ้า ไม่มีคุณผู้ชมนะแล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นจุดรอยต่อที่จริงผมก็อยากจะโชว์คานโชว์แผ่นพื้นนะทำเป็นสไตล์ loft นะแต่ด้วยท่อเนี่ยเดิมทีเนี่ยนะครับเวลาเขาเดินเนี่ยจุดเดินหรือจุดต่อเชื่อมต่อเนี่ยมันไม่ค่อยสวยงามนะเข้ามาด้านใน เสื้อผ้าอ่ะห้องครัวตรงนี้คุณผู้ชมตามผมมาตามผมมานี่ข้าวของเต็มไปหมดเลยนะคุณผู้ชมเห็นไหมตากล้องเห็นไหมโอ้โหนี่ครับนึกว่ารายการล่าท้าผีนะครับอีกหน่อยจะไปถ่าย The Ghost แล้วนะครับตรงนี้น่าจะโดนน้ำท่วมเนี่ยหน้าบานโดนน้ำท่วมสูงมากนะครับสังเกตนะอ่ะขาวๆนี่คือไม่โดนตรงนี้คือโดนน้ำท่วม ตรงนี้ก็เป็นกองขยะที่เขายังเหลือไว้ให้เราเนาะก็ต้องบอกว่าเราก็ต้องไปขนทิ้งเองนะครับซึ่งตรงนี้ผมก็ไม่ได้ติดอะไรนะนะแต่ด้านบนตรงนี้ด้วยความยากที่ว่าหลังคาเนี่ยมันเป็นหลังคากระเบื้องลอนคู่แบบสมัยโบราณสมัยใหม่เนี่ยเขายิงน็อตแล้วก็มีจุกยางใช่ไหมสมัยโบราณคือเขาเอาน็อตทิ่มขึ้นแล้วก็ใช้น็อตตัวเมียเนี่ยขันนะครับซึ่งเป็นหลังคาแบบสมัยก่อนแล้วก็โครงเนี่ยมันจะเป็นโครงที่แบบไม่ค่อยแข็งแรงอ่ะเป็นโครงเหล็กตัว ซี ตรงนี้อาจจะต้องดูก่อนว่าข้างบนเนี่ยซ่อมได้ไหมเปลี่ยนแผ่นได้ไหมหรือแผ่นเดิมน้ำมันรั่วไหมขั้นบันไดอ่ะลูกนอนอ่ะมันตื้นไปผมขออนุญาตอีกทีหนึ่งนะนี่ผมเอาเท้าผมวางเนี่ยนะส้นเท้าผมโผล่ข้างหลัง นะครับผมว่ามันลึกอ่ะมันตื้นไปแล้วก็ในการองศาในการขึ้นเนี่ยมันค่อนข้างชันค่อนข้างอันตรายตรงนี้ผมอาจจะต้องทำการใส่จมูกกันลื่นด้วยใส่จมูกกันลื่นด้วยนะครับตกใจเลยเมื่อกี้นะครับได้ยินเสียงประตูขนลุกเลยตู้เสื้อผ้าตรงนี้นะครับตู้เนี่ยตู้ละห้าสิบบาทห้าสิบบาทเนี่ยเขาตกลงว่าเขาจะไม่ขนไปนะครับน่าจะตกลงแล้วแหละก็คือขนไปลำบากดังนั้นเนี่ยตรงนี้ผมอาจจะต้องขนไปทิ้งเองคุณผู้ชมนะที่เลวร้ายกว่านั้นก็คือห้องนี้คุณผู้ชมโอ้โหห้องนี้นี่แบบ อลังการงานสร้างมากๆนะครับ อย่างเตียงนอนอ่ะทีแรกเขาพับปูพับผ้าไว้เรียบร้อยเลยเห็นไหม ฟูกแบบเก่าๆแบบสกปรกเขาก็ขนไปแต่เขาเอาเหลือซากไว้ให้เราเนี่ยเขายังเหลือไว้ให้เราเป็นเขาเรียกว่าเป็นของขวัญ ตรงนี้เราก็ต้องขนทิ้งอยู่ดีเราทำอะไรไม่ได้ฮะขนทิ้งค่าขนเนี่ยอาจจะหลายพันบาท หรือไม่ก็หมื่นบาทเลยก็ได้เพราะว่าของเยอะมากนะครับอย่างแอร์ตรงนี้เขาก็ถอดไป ผมก็บอกว่าอะไรที่มันติดกับตัวบ้านนะกรุณาอย่าถอดนะครับก็คือขอให้มันเป็นของที่ติดกับตัวบ้านนะครับก็พูดแล้วก็ไม่ฟังก็อ่ะถอดก็ถอดแล้วก็โอเคไม่อยากเถียงนะครับเราก็รู้สึกว่าเขาถอดไปแล้วก็ซื้อใหม่ดีกว่าลูกค้าเราจะได้ของใหม่ด้วยนะครับจบคลิปที่สามไปแล้วคุณผู้ชมคลิปที่สามสุดๆจริงๆคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูคลิปที่สี่กันคลิปที่สี่อันนี้คือเบาๆหน่อยแต่ก่อนอื่นต้องบอกว่าคลิปที่สี่อันนี้นะครับเราเนี่ยได้ทำการถ่ายทำบ้านร้างสร้างรายได้ตั้งแต่สมัยที่แบบผมยังเด็กๆอยู่เลยหน้ายังแบบหนุ่มๆอยู่เลยสมัยนั้นนะครับซึ่งเจ้าคลิปนี้คุณผู้ชมจะเป็นคลิปที่เราเข้าไปตรวจบ้านนะครับหลังจากที่คนเช่าเนี่ยทำการย้ายออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่วันที่ไปตรวจบ้านเนี่ยตอนนั้นก็คืออายุประมาณนี้แหละแต่ตอนที่ซื้อหลังนี้นะครับตอนที่แบบถ่ายทำตอนแรกๆเลยคุณผู้ชมจะเป็นแบบย้อนไปเมื่อประมาณ เจ็ดแปด ปีที่แล้วนะครับหน้าก็จะดูเด็กกว่านี้นิดนึงนะครับตอนนั้นก็ยังไม่มีเทคโนโลยีอะไรถ่ายแบบสดๆนี่แหละนะครับซึ่งเจ้าบ้านหลังนี้เราซื้อจากเจ้าของบ้านเดิมมารีโนเวทเสร็จแล้วเราก็ปล่อยเช่าในการปล่อยเช่าของเราเนี่ยก็ต้องบอกว่าเราจะต้องต่อเติมหน้าบ้านต่อเติมห้องครัวติดแอร์ติด ผ้าม่านต่างๆอะไรมากมายเพื่อที่จะให้คนเนี่ยสามารถหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยคือคอนเซปต์ผมนะซึ่งก็ปล่อยเช่ามาระยะหนึ่งแต่ต้องบอกว่าใครจะทำบ้านเช่าต้องคิดให้ดีนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเวลาคุณปล่อยเช่าไปเนี่ยถ้าคุณ จะต้องทำการเปลี่ยนผู้เช่านะเปลี่ยนเปลี่ยนมือเช่าครบสัญญาแล้วคุณจะต้องเข้าไปเก็บรายละเอียดเก็บสีเก็บงานก็คือไปรีโนเวทใหม่นั่นแหละมันจะคุ้มกับการปล่อยเช่าหรือเปล่าอะไรจะเสียหายบ้างคลิปนี้มีให้รับชมครับ ผมต้องบอกว่า ของขึ้นเป็นพิเศษเลยคุณผู้ชมต้องบอกว่ารายการนี้นะชื่อรายการคือบ้านร้างสร้างรายได้แต่ตอนนี้ที่จะพามาดูเนี่ยมันไม่ได้สร้างรายได้อย่างเดียวนะครับมันสร้างปัญหาให้ผมแล้วตอนนี้นะครับต้องบอกว่าเดิมทีที่ผมรีโนเวทเนี่ยสีสวยมากเลยนะครับทำดีมากเลยแต่เมื่อผู้เช่าอยู่อาศัยเนี่ยมันก็เกิดเขาเรียกว่าอะไรการใช้งานเนาะยกตัวอย่างอย่างผนังเนี่ยผนังจริงๆแล้วเนี่ยถ้าไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับมันคุณผู้ชมถ้าไม่ได้ยุ่งอะไรกับมันนะเนี่ยยังเนียนอยู่เลยคุณผู้ชมดูได้เลยนะครับสียังเนียนอยู่เลยหกปีแล้วนะนี่หกปีแล้ว นะครับเราใช้ช่างของเราเนี่ยก็คือเฉพาะทางเลยช่างสีอย่างเดียวเนี่ยหกปีแล้วยังยังไม่ซีดเลยแต่ตรงนี้เนี่ย มีคนเอาชอล์กไปเขียนนะครับเขียนว่าพื้นที่ปลอดปลอดอะไรผมไม่แน่ใจปลอดมดหรือเปล่าไม่แน่ใจเอาชอล์กมาเขียนผนังตรงนี้อันนี้คือผู้เช่าเป็นคนทำนะครับในส่วนนี้เราก็ไม่รู้ว่าเขาทำเพราะอะไรนะผมก็ยังไม่ได้ถามเขาพอผมมาเจอเสร็จผมก็อาจจะถ่ายรูปนะครับแล้วก็ไปคิดค่าเสียหายเขาคิดค่าที่เขาเขียนผนังตรงนี้นะครับระแนงอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย ที่มันมีการแตกหรือหักเนี่ยอันเนี้ยผมว่าไม่รู้เกิดจาก อุบัติเหตุหรืออะไรก็ไม่รู้ เพราะว่าคนเช่าเนี่ยเขาน่าจะไปโดนมันนะครับ มันก็เลยแตกหลุดออกมา แต่จริงๆอ่ะมันแข็งแรงนะมันทนมากๆเลยนะ เพราะว่ามันเป็นวัสดุจากไฟเบอร์ซีเมนต์คุณอาจจะเห็นนะตรงนี้มันอาจจะสกปรกเลอะเทอะหน่อยหรืออาจจะมีขยะอะไรพวกนี้ ตรงนี้เนี่ยเราก็ให้ทางแม่บ้านเนี่ยทำความสะอาด cleaning นะครับวันเดียวก็น่าจะจบนะ ตรงนี้ผมไม่ค่อยตกใจอะไรมากมายนะครับ ต่อมา ด้านหลังตรงนี้อ่าตรงนี้ก็เป็นมุ้งลวด มุ้งลวดก็เหมือนจะพังนะ นะครับ ไม่รู้ว่าคนเช่าดูแลยังไง แต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราให้ช่างเรามาดูนะครับ ตรงนี้เหมือนกัน โอ้โห ตรงนี้ hardcore กอไก่คุณผู้ชม hardcore มุ้งลวดหลุดมาเป็นแผ่นเลย โอ้โห ดูดิ ห้องน้ำโอ้โห ห้องน้ำนี่ต้องบอกว่าจะอ้วกนะครับ จะอ้วกตอนนี้ครับ เหม็น อ่ะ โอเค ห้องน้ำก็ประมาณนี้ โอ้ นี่ไงเจอจุดแล้ว นี่ที่น้ำมันหยดเห็นไหมปั๊มมันเลยดัง แสดงว่ามันไม่มีรั่วใต้พื้นนะ ก๊อกปิดไม่สนิทคุณผู้ชม ปิด ปิดไม่สนิท ตัววาล์วเนี่ยมันไม่สนิท ต้องเปลี่ยน ต้องเปลี่ยนก๊อก ไม่งั้นก็จะดังตลอดนะครับ เดินขึ้นมาด้านบน ผมบอกว่าด้านบนนี่ hardcore กว่าด้านล่างคุณผู้ชม เมื่อกี้ผมมาตรวจแล้วรอบหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็มีปุงเต้านะครับ รอคุณอยู่แล้วนะครับ มีถุงดำนะครับ ตรงนี้คือน่าจะเป็นถุงขยะนะครับ ที่เขาเก็บแต่มันน่าจะไม่หมดนะ นี่ถุงใหญ่ๆสองถุงเลย ตรงนี้นะฮะ อ่ะ โห มาดูนี่คุณผู้ชม โอ้โห โอ้ my god ดู มันเอียงวะเนี่ย โอ้โหทำไมเป็นอย่างนี้ มองมาด้านใน โอ้โห นี่ไม่เคยล้างห้องน้ำเลยคนอยู่นี่ คุณดูสิ โอ้โหคราบสกปรกคราบไขมันไม่เคยล้างห้องน้ำเลยนะครับ โอ้โห ตรงนี้ผุหมดแล้ว ตรงเนี้ย ตรงนี้จะยากหน่อย ตรงนี้จะยากหน่อย เพราะมันเป็นแผ่น แผ่นพื้นไม้ลามิเนตเนี่ย เดินมาด้านใน โอ้โห ห้องนี้มันอะไรนะเนี่ย มีตุ๊กตาแถมให้ด้วย เอา นี่ตุ๊กตานะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราก็จะไปทำความสะอาดเนาะ แล้วก็บริจาคให้กับเด็กหรืออะไรก็แล้วแต่ อ่ะ เดี๋ยวทำความสะอาดก่อน มีผ้านวมด้วย โห ผ้านวมนี่ยังดีๆอยู่เลยนะเนี่ย โอ้เตียงแล้ว แล้ว แล้วฟูกเราไปไหนอะ
แล้วฟูกเราไปไหนอะ
เฮ้ย ฟูกที่นอนหาย <laughs> โอ้ ฟูกที่นอนหายไปเท่าไหร่ แต่แอร์ไม่หายนะครับ เอ้า น้องเขาไม่ได้พัดลมไป เอ๊ะ มีพัดลมอันนี้ด้วย พัดลมไอน้ำนะ โห ขยะเยอะมากเลยคุณผู้ชม ถุงใหญ่มากคุณผู้ชมดูดิ โอ้โห จัดเต็มจริงๆนะครับ เรามาต่อกันเลยนะครับสำหรับหลังสุดท้ายแล้วคุณผู้ชม เจ้าหลังสุดท้ายหลังนี้นะครับ เป็นบ้านเดี่ยวนะ บ้านเดี่ยวอยู่ใจกลางที่แบบว่ารอบๆจะเป็นบ้านร้างอ่ะน่ากลัวมากๆคุณผู้ชม และเป็นบ้านที่ต้องบอกว่าใช้งบประมาณการรีโนเวทเยอะมากเนาะเพราะว่าเราเห็นจากสภาพภายนอกไม่เท่าไหร่ แต่สภาพภายในนี่โอ้โห เอาเรื่องเลยคุณผู้ชม เหมือนกับเราได้โครงบ้านเปล่าๆมานะครับ ผมทำตั้งแต่พื้นยันหลังคาเลยหลังเนี้ย ซึ่งการแก้ไขงานเนี่ยค่อนข้างยากมากๆนะครับ หน้าบ้านก็ต้องรื้อหลังคาหน้าบ้านออก แล้วก็ข้างในก็ต้องทำการเอ่อทำตั้งแต่พื้นฝ้าห้องครัวนะครับ ยันหลังคาโมเนียข้างบนนะครับทำเยอะมากๆหลังนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นหลังสุดท้ายของคลิปนี้แล้วเนาะเดี๋ยวเราไปรับชมกันว่าหลังนี้ ร้างขนาดไหนแล้วก็สาหัสสากรรจ์ขนาดไหนเชิญรับชมครับ ใครจำกันได้เมื่อคลิปก่อนนู้นตรงนี้ยังมีหลังคาอยู่ตอนนี้รื้อออกหมดแล้วนะครับ ซึ่งหลังคาตรงนี้เนี่ยจะเป็นหลังคากระเบื้องลอนคู่คุณผู้ชมแต่ผมใช้หินทุบเนี่ย เนี่ยเนี่ยมันแตกเห็นไหมมันเปราะมากไม่ได้ทุบแรงนะเนี่ยมันเปราะ ตรงนี้จะเป็นทางเข้าซึ่งมันอาจจะเละเทะหน่อยคุณผู้ชม เนื่องจากช่างได้เข้ามารื้อแล้วบางส่วนนะอ่าเชิญตามเข้ามาอ่าด้านบนตรงนี้โอ้ระวังหัวนะวันนี้ไม่ได้เอาหมวก safety มาด้วยอ่ะตรงนี้นะฮะข้างบนเป็นกระเบื้องโมเนียสังเกตว่ากระเบื้องโมเนียเนี่ยเขาเอาลวดเนี่ยมัดกับเหล็กแปรไว้แล้วเหล็กแปรก็บางบางอันนี้คือตัวบ้านเก่าที่เขาทำนะครับเมื่อประมาณสักบ้านหลังนี้อยู่ที่ประมาณปีสามแปดปีสี่สิบก็ยี่สิบกว่าปีแล้วนะครับด้านในตรงนี้นะครับเราทำการรื้อฝ้าออกหมดแล้วนะครับฝ้าเดิมอ่ะนะครับมันเป็นฝ้ายิปซัมบอร์ดเนาะซึ่งฝ้ายิปซัมเนี่ยต้องบอกให้เลยว่ามันมีโอกาสที่ปลวกจะกินได้แล้วก็มีโอกาสผุได้ตรงนี้เนี่ยเนี่ยลอกเป็นแผ่นเลยเห็นไหม ตรงนี้อ่ะเราจะต้องทำการทาสีรองพื้นก่อนนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยก่อนจะทารองพื้นนะต้องทำความสะอาดก็คือขูดสีเก่าออกให้หมดใช้เกียงเนี่ยขูดไล่เทียบผนังเลยขูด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 สีที่ไม่ออกก็กระดาษทรายขัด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 ให้ผิวเนี่ยมันมันจมไปกับซีเมนต์นะครับนะเอาให้มากที่สุดอะจากนั้นเนี่ยเมื่อคุณทำความสะอาดเสร็จแล้วเนี่ยคุณค่อยมาทารองพื้นนี่โครงซีไลน์ นะโครงซีไลน์ปัจจุบันก็ยังใช้กันอยู่นะครับโครงซีไลน์เนี่ยมีมากกว่า ยี่สิบ ปีแล้วซึ่งโครงพวกนี้มันจะเป็นโครงสังกะสี นะครับถามว่าบางจุดที่มันเป็นสนิมเนี่ยแก้ไงอย่างจุดนี้เป็นสนิม เนี่ย ตรงนี้ก็ต้องดูว่าสนิมกินไปลึกไหม แต่ส่วนมากเนี่ยผมจะให้ช่างตัดแล้วก็เอาซีไลน์เนี่ยมาต่อใหม่มาทาบใหม่นะครับมาด้านบนด้านบนอันนี้เราใช้เป็นต้องบอกว่าไม่ใช่เราใช้ของเดิมเขาเนี่ยเป็นฝ้าทีบาร์มันจะขึ้นราขึ้นอะไรหมดแล้วตรงนี้เดี๋ยวเรารื้อฝ้าทีบาร์ออกให้หมดและด้านหลังเนี่ยเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนจากกระเบื้องลอนคู่เนี่ยเป็นเมทัลชีทฉนวน พี ยู โฟม ตรงนี้นะเป็นในส่วนของผนังที่สีเนี่ยมันล่อนออกหมดแล้วตรงนี้เป็นเนื้อคอนกรีตหมดเลยนะครับอย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะเราจะต้องทำการทำความสะอาดแล้วก็ทารองพื้นก่อนนะครับอ่ะมาดูใกล้ๆนะนี่เลยเห็นไหม นะครับประมาณนี้ส่วนเฟรมวงกบหน้าต่างที่เป็นไม้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าไม้มันยังไม่ผุปลวกยังไม่กินเนี่ยผมก็จะให้ช่างทำความสะอาดแล้วก็ทาสีก็ยังใช้หน้าต่างเหมือนเดิมได้อยู่แต่อันนี้ผมว่าน่าจะเปิดไม่ได้แล้วแหละถ้าเป็นบานเกล็ดเนี่ยมันจะเป็นปัญหาเงี้ยมันจะแบบพอมันเก่าๆไปเนี่ยนะครับพวกรางเลื่อนหรือล้อหรือ เฟืองเนี่ยมันจะติดขัดนะครับส่วนตรงนี้จะเป็นในส่วนของหน้าต่างเดิมนะครับแล้วก็เขามีการเอาอิฐบล็อกอะไรมาก่อนะครับตรงนี้ผมจะไม่ทุบอิฐบล็อกออกแล้วผมก็จะไม่ทำช่องแสงด้วยเพราะว่าเปลืองเงินตรงนี้เดี๋ยวเราฉาบเรียบแล้วก็ทาสีเอาพื้นที่ผมยืนอยู่เนี่ยจะเป็นพื้นพรม พื้นพรมเนี่ยแรกๆมันก็สวยแหละ นะครับแต่พอผ่านไปนานๆนะฮะมันก็จะสกปรกแบบนี้มันก็จะขึ้นคราบดำขึ้นเชื้อรายิ่งโดนน้ำยิ่งทำความสะอาดยากเลยนะครับเข้ามาตรงนี้ขนลุกเลยคุณผู้ชม เคยพามาแล้วเนาะขี้นกเต็มไปหมดเลยเคยพามาแล้วห้องนี้จริงๆอ่ะมันเป็นห้องที่สกปรกมากที่สุดแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยทุกห้องทำเหมือนกันหมดเพราะว่าต้องรื้อพรมออกไปดังนั้นห้องนี้นะครับไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายแต่ว่าฝากเอาไว้คือในส่วนของตรงนี้เนี่ยถ้าคุณทำคุณต้องทำทุกห้องเลยนะเพราะพื้นทุกห้องเนี่ยมันเชื่อมต่อกันหมดจบไปแล้วนะครับสำหรับบ้านร้างสร้างรายได้ห้าหลังนะครับเจ้าห้าหลังนี้ต้องบอกว่า เป็นงาน renovate ที่ก็ค่อนข้างเยอะ แล้วก็รวมๆกันมาให้ดูแล้วกันนะครับ ก็ใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้นะ ก็สามารถติดตามรับชมได้เลยนะครับ เราจะทำผลงาน top five นะครับ ออกอากาศทุกวันพุธนะครับ ถ้ายังไงก็ติดตามรับชมกันได้นะครับ จะมี top five หลายอย่างมากๆเลย เราจะรวมเอามาไว้ให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับ เนื่องจากผลงานของช่องของเราเนี่ยนะ เรามีเป็นพันวิดีโอเลยนะครับ ที่เรารีวิวจากหน้างานจริงๆ แล้วผมก็ไปหน้างานจริงๆนะครับ ก็เอาเป็นว่าใช้บุญเก่าที่เราเคยทำมาเนี่ยรวบรวมนะครับ ผลงานที่โดนใจเราสุดๆ แล้วก็คัดสรรให้คุณผู้ชมได้รับชมแบบขมวดกันในสั้นๆในคลิปเดียวเลยนะครับ เอาเป็นว่า คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ให้หน่อย แล้วก็ถ้าอยากให้ทำคอนเทนต์แบบไหนสามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครอยากต่อเติมบ้านเป็นลูกค้ากับเรานะครับ ตอนนี้เรารับทำกรุงเทพและปริมณฑลนะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านที่ renovate นะครับ เราก็รับทำซึ่งบ้าน renovate เนี่ยจะหาผู้รับเหมาเนี่ยยากมากๆคุณผู้ชม ส่วนมากผู้รับเหมาจะชอบทำบ้านใหม่ๆ เพราะว่ามันง่าย error มันน้อยนะครับ แต่ด้วยความชำนาญของเรานะครับ เราทำบ้าน renovate มาแล้วหลักร้อยหลังนะ ถ้ายังไงก็ลองติดต่อเข้ามาได้นะครับ แล้วก็บ้านใหม่ๆก็รับเหมือนกันนะครับ ต่อเติมกันสาดต่อเติมโรงรถ งานพวกนี้เราถนัดอยู่แล้ว สามารถย้อนดูคลิปเก่าๆของเราได้เลยนะครับ ใครอยากเป็นลูกค้าเรา add ไลน์ด้านล่างตรงนี้ได้เลย หรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ แปด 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 พบกันใหม่ในตอนต่อไปครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ